Three, two, one.
ระบบการเลือกตั้ง Electoral System การเลือกระบบเลือกตั้งเป็นการตัดสินใจ ระดับโครงสร้างที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งสำหรับการปกครองระบอบประชาธิปไตย ในเกือบทุกกรณี การเลือกระบบเลือกตั้งแบบหนึ่งแบบใดจะส่งผลต่ออย่างลึกซึ้งต่ออนาคตชีวิตการเมืองของประเทศนั้นๆ และเมื่อเลือกไปแล้วระบบระบบเลือกตั้งมักจะดำรงอยู่อย่างค่อนข้างคนอย่างค่อนข้างคงที่ตามผลประโยชน์ทางการเมืองที่ลงตัวและสนองตอบและและสนองตอบต่อผลประโยชน์ที่มีการพร้อมกับระบบนั้น ระบบระบบเลือกตั้งเกิดจากการดำเนินวิธีการแบ่งพื้นที่เขตเลือกตั้ง Area และวิธีการคิดคะแนนที่แตกต่างกันมาผสมผสานมาผสมผสานกันเป็นระบบการเลือกตั้งระบบใดระบบหนึ่ง Electoral System หากนำวิธีการแบ่งเขตเลือกตั้งผสมผสานกับวิธีการคิดคะแนนแบบต่างๆแล้ว ก็จะได้ก็จะได้ระบบการเลือกตั้งมากมากมายหลายระบบ นอกจากนั้นแล้ว การผสมผสานของวิธีการแบ่งเขตเลือกตั้งและวิธีการคิดคะแนนที่นำไปสู่ระบบการเลือกตั้งหนึ่ง ยังมีระบบการเลือกตั้งที่มีการที่มีกลวิธีปลีกย่อยอื่นๆอีกที่ดัดแปลงที่ดัดแปลงทำให้เกิดความแตกต่างจากระบบการเลือกตั้งอื่น ระบบการเลือกตั้งต่างๆนั้นมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไป การประยุกต์การประยุกต์ใช้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมภูมิหลังประวัติศาสตร์ทางการทางการเมืองของประเทศนั้นๆ ความหมายระบบการเลือกตั้ง หมายถึง ในระดับพื้นฐานที่สุดเอ่อที่สุด ระบบเลือกตั้งแปลงคะแนนเสียงที่ดีจากการเลือกตั้งทั่วไป ให้กลายเป็นที่นั่งที่ ได้มาโดยพรรคการเมืองและผู้สมัคร ตัวแปรสำคัญคือสูตรการเลือกตั้งที่ใช้นั้นคือ จะใช้ระบบใดระบบหนึ่งระหว่างระบบเอ่อระหว่างระบบคะแนนนำ เสียงข้างมาก ระบบสัดส่วน ระบบผสม หรือระบบอื่นๆ และจะใช้สูตรคณิตศาสตร์ใดในการคำนวณ การจัดสรรที่นั่ง โครงสร้าง ของบัตรเลือกตั้ง นั่นคือผู้ลงคะแนน ผู้ลงคะแนนจะลงคะแนน ให้ผู้สมัครหรือพรรคการเมือง และ ผู้ลงคะแนน จะทำการเลือกหนึ่งเดียว หรือการเลือกเป็นชุดตามลำดับ ความชอบและ ขนาดของการเลือกตั้งไม่ใช่จำนวนผู้ที่มีสิทธิเลือกมีสิทธิเลือกตั้งที่อาศัยอยู่ในเขตเลือกตั้ง แต่หมายถึงจำนวนผู้แทนที่จะได้รับเลือกตั้งเข้าไปนั่ง ที่องค์กรนิติบัญญัติจากเขตเลือกตั้งนั้น นอกจากนี้การออกแบบระบบการเลือกตั้งยังมีผลกระทบต่อกฎหมายเลือกตั้งในด้านอื่นๆด้วย การเลือกระบบเลือกตั้งมีอิทธิพลต่อวิธีการแบ่งเขตเลือกตั้ง การจัดทำทะเบียนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง การออกแบบบัตรเลือกตั้ง การนับคะแนนเสียง และอีกหลายแง่มุมของกระบวนการเลือกตั้ง ดังนั้นระบบการเลือกตั้งจึงเป็นวิธีการ วิธีการนำแนวคิดมาใช้ในการเลือกตั้งตัวแทนเพื่อให้เขาไปทำหน้าที่แทนคนส่วนใหญ่ หรือเป็นการมอบอำนาจอธิปไตยให้กับตัวแทนดังกล่าว ดังนั้นระบบการเลือกตั้งจึงถือเป็นความสำคัญของวิชาการเพื่อให้ได้มาซึ่งตัวแทนของคนส่วนใหญ่ดังกล่าวข้างต้น ความหมายของระบบการเลือกตั้ง สถาบัน สถาบันทางการเมืองกำหนดรูปร่าง ของกติกาการปฏิบัติใช้ประชาธิปไตย และ และมักจะมีการเสนอไว้ว่าสถาบันทางการเมืองที่ปรับแต่งทั้ง ในทางที่ดีและไม่ดีได้อย่างที่สุดคือ ระบบเลือกตั้งใน การ ในในการไปลงคะแนนเสียงที่ได้จากการเลือกตั้งทั่วไปให้กลายเป็นที่นั่งในองค์กรนิติบัญญัติ การเลือกตั้งระบบการเลือกตั้งสามสามารถกำหนดอย่างมีผลได้ว่า ใครจะเป็นผู้ที่ได้รับเลือกตั้ง และพรรคการเมืองใดจะขึ้นอยู่จะขึ้นสู่อำนาจในขณะที่หลายแง่มุมของกรอบทางการเมืองของ การเมืองของประเทศ มาจากบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญจึง ยากแก้ ยากแก้ไข ยากแก่การแก้ไข ส่วนการเปลี่ยนระบบเลือกตั้งมาจากเกี่ยวกับ มาจากเกี่ยวข้องเพียงการออกกฎหมายใหม่ แม้ในกรณีผู้ลงคะแนนแต่ละคน จะลงคะแนนเหมือนกันพอดี และในกรณีที่ดี และในกรณีที่แต่ละพรรคการเมืองได้รับคะแนนเสียงในจำนวนเท่า เท่ากันพอดี ระบบเลือกตั้งหนึ่งอาจนำไปสู่รัฐบาลผสม หรือรัฐบาลเสียงข้างน้อยในขณะที่อีกระบบหนึ่งอาจเปิด อาจอาจเปิดทางให้พรรคการเมืองพรรคเดียวควบคุมเสียงข้างมาก ระบบของการเลือกตั้ง ทั่วไป ระบบการเลือกตั้งที่ใช้กัน อยู่ในปัจจุบันทั่วโลกแบ่งออกได้เป็น ดังนี้ หนึ่ง ระบบเสียงข้างมาก plurality majority plurality majority system สอง ระบบ กึ่งสัดส่วน ระบบกึ่งสัดส่วน semi proportional representative system สาม ระบบสัดส่วน proportional representation หนึ่ง ระบบเสียงข้างมาก plurality majority system แบ่งย่อยเป็นสามระบบได้แก่ ระบบแรกเป็นระบบการเลือกตั้งที่มีวิวัฒนาการเป็นไปตามขั้นตอนของประวัติศาสตร์ โดยเริ่มต้นที่ประเทศอังกฤษ การเลือกตั้งตามเสียงข้างมากหมายถึงวิธีการเลือกตั้งที่ได้แบ่งอาณาเขตของประเทศออกเป็น หลายเขต เลือกตั้ง โดยปกติผู้สมัครรับเลือกตั้งจาก จากสมัครรับเลือกตั้งได้เพียงเขตเลือกตั้งเดียว และราษฎรอยู่ในเขตเลือกตั้ง ใน อยู่ในเขตเลือกตั้งได้ก็ลงคะแนนเสียงได้เฉพาะในเขตเลือกตั้งนั้น ส่วนผู้ได้รับเลือกตั้งคือผู้สมัครรับเลือกตั้ง ที่ได้คะแนนเสียงข้างมากในเขตเลือกตั้งเขตหนึ่ง ระบบการเลือกตั้งตามเสียงข้างมากนี้มีอยู่สองแบบคือ แบบที่ถือว่าผู้ได้รับเลือกคะแนนเสียงข้างมากที่สุด ตามจำนวนที่พึงตามจำนวนที่พึงมีในเขตเลือกตั้งนั้น เป็นผู้ได้รับการเลือกตั้งโดยไม่คำนึงว่า โดยไม่คำนึงว่าคะแนนเสียงที่ได้รับการที่ได้รับจากเป็นเสียงข้างมากเด่น เด็ดขาดมักจะใช้ มักจะใช้ควบคู่กับการกำหนดเลือกตั้งทั้งแบบแบ่งเขต การเลือกตั้งแบบนี้มีชื่อมีชื่อ เรียกอีกอย่างหนึ่ง ว่า Relative หรือ Plurality System หลักหลัก ลักษณะของการเลือกตั้งแบบนี้ จะเป็นการเลือกตั้งแบบคะแนนเสียงข้างมากรอบเดียว การเลือกตั้งแบบคะแนนเสียง การเลือกตั้งแบบคะแนนคะแนนเสียงข้างมากสองรอบ จะคำนึงถึงว่าอัตราส่วนของคะแนนเสียงที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งรับเกินกว่าครึ่งหนึ่ง ห้าสิบ บวกหนึ่งหรือไม่ ซึ่งหมายถึงการได้รับคะแนนเสียงข้างมากเด็ดขาด Absolute Majority และในการเลือกตั้งรอบแรกนั้น ถ้าหากปรากฏว่าไม่มีผู้ใดได้รับคะแนนเสียงข้างมากเด็ดขาด ก็จะต้องมีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งอีกรอบหนึ่ง Second Ballot แต่ใน การเลือกตั้งรอบรอบสองนี้ ผู้ที่ได้คะแนนมากที่สุดโดยไม่ โดยไม่จำเป็นต้องเป็นเสียงข้างมากเด็ดขาดจะเป็นผู้ได้รับเลือกตั้ง โดยการเลือกตั้งในรอบสอง จะกระทำในระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ หลังจากการเลือกตั้งครั้งแรก การเลือกตั้งแบบนี้จะใช้ควบคู่กับการกำหนดเขตเลือกตั้งแบบแบ่งเขต ใช้กันอยู่ในสามในสมัยที่สามและที่สี่แห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศส มีลักษณะคล้ายๆกับการเลือกตั้งครั้งแรก ของอเมริกา มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการเลือกตั้งหลายครั้ง Exhaustive Ballot ระบบการเลือกตั้งในประเทศไทยที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญไม่ว่าฉบับใดๆหรือแม้แต่ในพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง แต่ต่างก็บัญญัติว่าเป็นการเลือกตั้งโดยทางตรงและใช้ระบบการเลือกตั้งแบบเสียงข้างมากแทบทั้งสิ้น ระบบการเลือกตั้งแบบเสียงข้างมากนี้เป็นระบบการเลือกตั้งที่ตัดที่ตัดสินให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ได้รับการ ที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุด ตามจำนวนผู้แทนที่รัฐธรรมนูญหรือกฎหมายเลือกตั้งกำหนดให้มี ในเขตเลือกตั้งนั้นเป็นผู้ได้รับ เป็นผู้ได้รับเลือกตั้งซึ่งตัดสินความ เป็นผู้แทนจากการได้รับความสนับสนุนจากผู้ออกเสียงเลือกตั้งส่วนมาก ซึ่งอาจจะไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ อีกในหนึ่ง อีกในหนึ่งระบบการเลือกตั้งตามตามเสียงข้างมากอาจมีความหลากหลายได้ มากมายหลายวิธีแต่ ลักษณะ แต่ลักษณะโครงการของระบบการเลือกตั้งตามเสียงข้างมากก็คือการตัดสินว่าใครจะเป็นผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งเข้าไปทำหน้าที่ในสภาต่อไปนั้นคือผู้ที่ได้รับคะแนนเสียงข้างมากกว่าผู้อื่นลักษณะของการเลือกตั้งแบ่งเป็นกลุ่มๆได้ดังนี้ หนึ่ง การเลือกตั้งตามเสียงข้างมากในเขตเลือกตั้งที่มีผู้แทนได้หนึ่งคน หนึ่งจุดหนึ่ง ระบบที่ ระบบ ระบบที่ตัดสินว่า ระบบที่ตัดสินกันด้วยคะแนนเสียงข้างมากธรรมดาหรืออาจเรียกได้ว่าเป็นเสียงข้างมากแบบสัมพันธ์ระบบนี้จะมีการลงคะแนนเสียง เพียงรอบเดียวผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ได้คะแนนเสียงมากที่สุดจะเป็นผู้ที่ได้เข้าไปนั่งที่สภา และโดยผู้ที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดรวมส่วนใหญ่มักจะได้คะแนนเสียงไม่ถึงครึ่งหนึ่งของจำนวนผู้ที่มาลงคะแนนแต่อย่างไรก็ตามระบบการเลือกตั้งแบบนี้ถือได้ว่าเป็นระบบที่เก่าแก่ที่สุด และยังใช้กันอยู่ในประเทศอังกฤษสหรัฐอเมริกา และประเทศในเครือจักรพรรดิอังกฤษ หนึ่งการเลือกตั้งระบบการเลือก ดังกล่าวนี้ยังหมายถึงการตัดสินให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดตามจำนวนผู้แทนที่รัฐธรรมนูญหรือกฎหมายเลือกตั้งกำหนดให้มีการให้มีได้ในเขตเลือกตั้ง ในเขตเลือกตั้งนั้นเป็นผู้ได้รับการเลือกตั้งโดยไม่คำนึงว่า โดยไม่คำนึงว่าคะแนนเสียงเลือก คะแนนเสียงเลือกตั้งกำหนดให้ โดยไม่คำนึงว่าคะแนน คะแนนเสียงที่ได้ที่จะได้เป็นจำนวนเท่าไรหรือเป็นคะแนนเสียงข้างมากเด็ด เด็ดขาดหรือไม่อาจเช่นการเลือกตั้งทั่วไปของประเทศอังกฤษ หนึ่งจุดส อง ระบบการเลือกตั้งแบบเสียงข้างมากสองระบบ Absolute Absolute Majority System เป็นการตัดเป็นการตัดสินให้ผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ได้ รับคะแนนเสียงข้างมากเด็ดขาด Absolute Majority คือต้องเกินอ่า คือต้องเกินกว่าครึ่งหนึ่ง หรือมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้สิทธิเลือกตั้งที่เป็น ที่เป็นบัตรดีและหาให้และหากในการเลือกตั้งรอบแรกไม่มีผู้ใด ได้รับ ได้ได้รับคะแนนเสียงข้างมากเด็ดขาดเด็ดขาด จะต้องมีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งอีกรอบหนึ่ง Second Ballot โดยปกติจะเว้นระยะห่างจากการเลือกตั้งแรกประมาณหนึ่งสัปดาห์ซึ่ง ซึ่งในการเลือกตั้งรอบสองนี้เป็นระบบเลือกตั้งแบบเสียงข้างมากธรรมดาผู้ที่ได้รับคะแนนเสียงมากที่สุดโดยไม่จำเป็นต้องเป็นเสียงข้างมากเด็ดขาดจะเป็นผู้ได้รับเลือกตั้ง จะเห็น จะเห็นได้ว่าการเลือกตั้งแบบเสียงข้างมากสองรอบสองรอบนี้เป็นระบบการเลือกตั้งที่คิดค้น ที่คิดค้นขึ้นมาเพื่อแก้ไข ข้อบกพร่องและความไม่เป็นธรรมอันเกิดขึ้นจากการเลือกตั้งแบบเสียงข้างมากอย่างง่าย Uh, Simple Majority การเลือกตั้งแบบนี้สามารถ ยืนยัน ความเป็นผู้แทนราษฎรได้ดีกว่าการเลือกตั้งแบบเสียงข้างมากอย่างง่ายเพราะได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้แทนราษฎรด้วยคะแนนเสียง มากพอผู้แทนราษฎรน่าจะมีความ ภาคภูมิใจในการได้รับการเลือกมากกว่า ใน เวลาเดียวกันประชาชนผู้เลือกตั้งก็จะมี ความไว้วางใจผู้แทนของตนมากขึ้นการเลือกตั้งแบบนี้น่าจะให้ความให้ความชอบธรรมแก่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากกว่าการเลือกตั้งแบบเสียงข้างมากอย่างง่ายและเป็นระบบที่มีการกลั่นของ มีการกลั่นกรองให้ความรอบคอบในการเลือกตั้งผู้แทนราษฎรมากกว่าจึงมีคำกล่าวว่า ในรอบแรกเราเลือกผู้ที่ที่เราต้องการเลือกในรอบสองเราคัดผู้ที่เราไม่ต้องการออก ที่เราไม่ต้องการออกไป หนึ่งจุดสาม ระบบการเลือกตั้งแบบผสมระหว่าง แบบเสียงข้างมากรอบเดียวหรือเสียงข้าง มากอย่างง่ายกับเสียงข้างมากสองรอบ Alternative uh, Alternative of Preferential Voting System เป็นระบบการเลือกตั้งที่กำหนดเขตเลือกตั้งแบบแบ่งเขต และ หนึ่งคนซึ่งผู้มีสิทธิออกเสียงเลือกตั้งแต่ละคนจะเลือกผู้สมัครรับเลือกตั้ง ที่ตน ที่ตนต้องการ โดยเลือกผู้สมัครรับเลือกตั้ง ที่ต้องการมากที่สุดเป็นหมายเลขหนึ่งและผู้ที่ และผู้ และ ผู้สมัครเลือกตั้ง ที่ต้องการน้อยลงมาเป็นหมายเลขหนึ่งสอง สองสามสี่ตามลำดับจนหมดจำนวนผู้สมัครรับเลือกตั้งในเขตนั้น ถ้าผลปรากฏว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งคนใดได้รับเลือกตั้งที่ระบุให้เป็นหมายเลขหนึ่ง เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ออกเสียงเลือกตั้งที่เป็นบัตรดีผู้รับ ผู้สมัครรับเลือกตั้ง คนนั้นก็จะได้เป็นผู้แทนทันที หากไม่ หากไม่มีผู้ใดได้คะแนนเสียง เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ออกของผู้ออกเสียงเลือกตั้งที่เป็นบัตรดี ผู้สมัครรับเลือกตั้ง ที่ได้รับเลือกตั้ง ที่ระบุให้เป็นหมายเลขหนึ่ง น้อยที่สุดถูก ถูกตัดออกไป แต่จะนำคะแนนที่ผู้ออกเสียงเลือกตั้งระบุให้เป็นหมายเลขสอง มาบวกให้แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง คนอื่นๆที่ได้คะแนนเสียงมากกว่าโดยไม่ได้ โดยได้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน ก็จะได้เป็นผู้แทนหากยังไม่มีใครได้ ยังไม่มีใครได้คะแนนถึงอีกก็จะนำคะแนนที่ผู้ออกเสียงเลือกตั้ง ระบุให้เป็นหมายเลขสาม มาบวกต่อไปและทำเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีผู้สมัครรับ เลือกตั้งคนใดคนหนึ่งได้คะแนนเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบการเลือกตั้งที่กล่าวข้างต้นนี้เป็นการเลือกตั้งที่ประชาชนมีโอกาสเลือกผู้แทนที่สามารถจะเป็นตัวแทนของตนได้ มากกว่าสองแบบแรกสองแบบแรกนอกจากนั้น คะแนนเสียงที่ผู้เลือกตั้ง ลงให้กับผู้สมัครรับเลือกตั้ง จากไม่สูญเปล่าเพราะผู้สมัครรับเลือกตั้งที่ ถูกระบุว่าชอบเป็นอันดับสอง อาจจะได้รับการพิจารณาด้วย และคนที่ได้รับคะแนนน้อยที่สุดควรถูกตัดออกไปเพราะไม่ได้เป็นตัวแทนของเสียงข้างมาก แต่อย่างไรก็ตามจุดอ่อน จุดอ่อนสำคัญของการเลือกตั้งแบบนี้คือพรรคเสียงข้างน้อยจะไม่มีโอกาสมีตัวแทนของตนในสภาผู้แทนราษฎร เป็นการเลือกตั้งที่สนับสนุนการเมืองแบบพรรคใหญ่เป็นสำคัญ สรุปแล้วระบบการเลือกตั้งแบบเสียงข้างมากรอบเดียวหรือเสียงข้างมากอย่างง่ายจะใช้กับการแบ่งเขตละหนึ่งคนหรือเขตละหรือเขตหลักหลายคนก็ได้ แต่ระบบการเลือกตั้งแบบเสียงข้างมากสองรอบและแบบผสมจะใช้กับเขตหลักหนึ่งคน หากจะใช้ระบบการเลือกตั้งแบบสองรอบกับเขตหลักหลายคนก็ต้องใช้วิธีการเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่อ ตั้งบัญชีนั้นคือเป็นการนั้นคือเป็นการแข่งขันกันระหว่างบัญชีหรือทีมหรือพรรคการเมือง ซึ่งระบบการเลือกตั้งแบบผสมผสานระหว่างเสียงข้างมากรอบเดียวหรือเสียงข้างข้างมากอย่างง่ายกับเสียงข้างข้างมากสองรอบ ซึ่งใช้ในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของประเทศออสเตรเลีย